ตอนนี้แม่ลูกผู้หิวโหยก็พากันมาที่หมูจุ่มซีดนวนครนะครับ ตรงซอยแมนฮัตตันนั่นเอง New Normal เราแยกโต๊ะนะครับ เพราะว่า คุณมูวี่อยากกินแบบจุ่มชีสนะครับ จุ่มชีสก็จะไม่มีน้ำนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ขอบๆจะเป็นขอบชีสครับ หัวละ 259 บาทรวมน้ำนะครับ เป็นน้ำแบบ refill มีโปรวันเกิดนะครับ มา 4 จ่าย 3 นะครับ เมนูก็ตามนี้เลยครับ สั่งได้ไม่อั้นนะครับ แต่อย่าสั่งเยอะนะครับ เดี๋ยวกินไม่หมด
ไปก็มากลุ่มเลยนะ
ทุกคนกำลังหิวโหยครับ สั่งกันไม่อั้นเลยทีเดียว ย้อนแสงไปหน่อย คุณแม่เจนนี่กับน้องออสการ์เอาแบบ เตาที่มีน้ำนะครับ ใส่น้ำได้นะครับ ภาพนี้จะเป็นแบบเตาชีสนะครับ ที่เป็นขอบชีสจะไม่มีน้ำนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ชมบรรยากาศการกินกันก่อน กินชีสกันอย่างเมามันมากครับ วันนี้มีแต่คนหิวโหยครับ กินกันให้คุ้มไปเลย บรรยากาศความคึกคักภายในร้านนะครับ ก็เชิญชวนมากินด้วยกันครับ อร่อยมากๆเลย คนเล็กนี่ดูเหมือนจะกินไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้จำกัดเวลาอะไรนะครับ กินจนกว่าจะอิ่มไปเลย
เหมือนที่ก้อนเมฆนั้นเลย
อันนี้ผ่านไปประมาณ 5 หม้อแล้วนะครับ ก็เริ่มสโลว์ลงนิดนึงครับ ก็ยังมีกุ้งมาเรื่อยๆนะครับ ซีฟู้ดเติมได้ไม่อั้นเลยฮะ หัวละ 259ถ้าไม่เอาน้ำเติมก็หัวละ 229 นะครับ เคล็ดลับความอร่อยครับ หมูจุ่มชีส Buffet สไตล์ เวลาแห่งความสนุกสนานครับ เวลาแห่งความสุขสันต์นะครับ ต้องเชิญมากินที่ หมูจุ่มชีส กินกันต่อไม่รอแล้วนะ บรรยากาศบริเวณหน้าร้านครับ ที่นี่ว่าบัตรเครดิตก็ใช้ได้นะครับ เงินสดหรือบัตรเครดิตได้หมดนะครับ บรรยากาศแห่งความรื่นเริงนำมาฝากกันนะครับ ท่าน ผ่านมาแถวแถวซอยแมนฮัตตันคลองหลวงก็แวะมาชิมกันนะครับ ที่หมูจุ่มชีสนะครับ การจุ่มชีสที่แท้ทรู แมวแม่ลูกก็เริ่มมีอาการอิ่มนะครับ หลังจากได้เบียร์เข้าไปหนึ่งขวด มีมุมสำหรับเด็กเล่นด้วยนะครับ ตรงนี้ เด็กๆก็สามารถมาเล่นได้ อิ่มมากอิ่มไมายครับ ที่หมูจุ่มชีส นวนคร เปิดช่วงเย็นนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับ พิกัดก็อยู่ติดกับโรงแรมแมนฮัตตันนะครับ ในเคหะคลองหลวง ฝั่งตรงข้ามนวะ อยากทาน Buffet อร่อยๆ ก็เชิญแวะมาเที่ยวกันนะครับ ที่หมูจุ่มชีสนวนคร